บรรยากาศยามมื้อเช้า ป้าวันทอดเนื้อแดดเดียว ไว้ใส่ห่อข้าว ไว้ใส่ห่อข้าวให้ แม่น้อย ไปกินนำทาง กินกับข้าวเหนียว อันนี้ทอดสุกแล้ว ตำแจ่ว บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ รถพ่ออชิตะนะคะ ยังนอนอยู่ค่ะ นอนอยู่ พ่ออชิตะค่ะ ตอนนี้ก็ พ่อเอก เขาไปธุระในบ้านค่ะ เขาไปบ้านแม่เนาะ เพราะว่า ตอนป้านางสิออกมาก็คือสวนกันอยู่นะคะ บรรยากาศบ้านน้องนะคะ บรรยากาศ บ้านน้องในวันที่ เดี๋ยวประมาณ สิบโมงค่ะ ก็ออกเดินทางไปสารคามนะคะ ทีมรถตู้ เตรียมไปสู้งานไปลุยงานต่อ เตรียมไปสู้งานต่อไปลุยงานต่อนะคะ บรรยากาศหน้าหน้าหน้าบ้านน้องค่ะ ใจเอ็นไปวัด วันนี้วันพระ แม่ให้ไปวัด ประวัน นี่ก็เขา ให้ไปวัดค่ะ หมอกกำลัง หมอก ยังเกาะใบข้าวอยู่เลยค่ะ ทอดเนื้อเนาะเฮ็ดกับข้าวให้ เดี๋ยวสิตำแจ่ว บะวันสิห่อ เนื้อแดดเดียวกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะ ให้ห่อไปกินนำทาง แต่ว่าเขาก็กินอยู่ ทอดตั๊กแตนอยู่ค่ะ มักตั๊กแตนทอด ขายดี ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้านาง ขอบคุณที่ เข้ามาใหม่ค่ะ เข้ามาติดตามช่องป้านางนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน อย่าลืมด้วยค่ะเฮ็ดบุญ กฐิน ใครอยากเฮ็ดบุญกฐินรวมอีหลากะใกล้มือแล้วเด้อค่ะ สี่ห้าพฤศจิกายนนี้นะคะ จ่อเข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เฮ็ดบุญร่วมกันเนาะ ป้านางในทีมหลังบ้าน คนหนึ่งก็ขอ บอกบุญพ่อแม่พี่น้องเลยค่ะ ที่วัดหนองคู วัดที่อีหลา อุ๋งอิงเนี่ย ไปใส่บาตร ประจำ มีงานหยังเกี่ยวกับวัด เธอก็ไปประจำนะคะ ไปตลอด ไปเฮ็ดบุญร่วมกัน แล้วก็มีกองกฐินของน้องอุ๋งอิงนะคะ กับครอบครัวแม่น้อยพ่อเอก ร่วมกันเฮ็ดกฐิน <laughs> ไปมาให้กำลังใจ
อะไรมาฮะ เสียงอะไร
ไปมาให้กำลังใจ โอ้สิบล้อ เสียวเว้ย ขับเร็วแท้
อะไรนี่นี่
บักดุกดิกตื่น บักดุกดิกตื่นเบิด
ขี้แตกกันน้องใส่
บักดุกดิกตื่นเบิดเมื่อกี้ ตกใจ รถแล่นแห้งนะคะ บึ้งบึ้ง
อืม
อื้อ น่าแม่ อื้อหือ อื้อหือ ดูมาด อื้อหือ อื้อหือ ท้อง ท้องยังจอยอยู่ค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้กินอาหารค่ะ ซองเดียวล่ะ ซองบักโด โดไปไส บักโดแล่นไปเมื่อกี้ค่ะ เพิ่นบอกนะ เพิ่นบอกว่าโดแล่นไปนะคะ สีหน้าเพิ่นบอก เพิ่นแนมแล้วก็เพิ่นบอกว่าโดแล่นไปไสนะ บอกลุงเดียค่ะ ลุงเดีย
อืม สวัสดีครับ
บัดดีอะไร บัดดีใคร
สวัสดี เอฟ ซี ครับผม
เออ เออ หมู หมู น่ารัก สอง
ดูมันมั่วเนาะอย่าไป
สอง สองกับสองโพด มีแต่แนวให้หัว เด็กน้อยพวกนี้ค่ะ
ดูมันทำไมเออดู อืม
อืม เบิ่งโด เพิ่นเบิ่งโดนะคะ เพิ่นเบิ่งโด
ทำไมของมันเป็นตุ่มอะไรมัน
อื้อหือ เดี๋ยวค่อยกินอาหารเนาะ ค่อยกิน ค่อยกิน ดม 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 เอามือมา ขอมือก่อน เอาขอมือ ขอมือก่อน ขอมือ
เล็บเราตัดเองก็ได้แล้วก็ตัดแค่นี้ ไม่ต้องเสียตังค์
พ่อเอกค่ะ มือก็ลุกก็ล้น เข้าไปในบ้าน เปิดออกมา เออ ดีแฮง บอกกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำได้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ให้กำลังใจทีมหลังบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะนอนกันดี กระเพาะกำน้ำแล้วทุกคนตื่นอาบน้ำกินข้าวกินน้ำ เตรียมตัวออกเดินทางนี่เบิ่งบักไดเอ็น บักอ้วนมันมาแล้วบักอ้วน บักอ้วนมันมาล่ะ
อืม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเบิ่ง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 
อย่าโดดนะ ซัมต้ามันจะโดด
อย่าคิดสั้นเด็ดขาด
ไม่ได้นะ
มันสูงมากนะซุ้มกาแฟ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้ มันสิทนเบิ่งรถคันนั้นคันนี้แล่น ซกโลกเซกเล็กหลายดุกดิก <laughs>
ทรงมันจะโดด อย่านะ
เห็นคันใดแล่นผ่านนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ